สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำถุงหอมมหัศจรรย์กันนะคะ เริ่มจากเตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ ใบเตย ตะไคร้หอม มะกรูด การบูน และถุงแก้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำมะกรูดมาปอกผิวออกค่ะ แล้วก็นำผิวมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต่อมาก็นำใบเตยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ ตะไคร้หอมก็นำมาหั่นเหมือนกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปตากแห้งนะคะ ประมาณ 3-4 วันค่ะ เมื่อสมุนไพรแห้งแล้วนะคะ เราก็นำมาผสมกันค่ะ ใส่การบูรลงไปตามชอบเลยนะคะ แต่อย่าใส่เยอะจนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาแพ็คใส่ถุงนะคะ ตักใส่ถุงให้พอดีนะคะ อย่าเยอะจนเกินไปค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สรรพคุณถุงหอมมหัศจรรย์ ช่วยรักษาสุขภาวะให้ดีขึ้น ช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ ลดกลิ่นอับชื้น มีกลิ่นที่หอมสดชื่นจากธรรมชาติ สามารถใช้ได้ทั้งตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ ห้องนอน ล็อกเกอร์ และลิ้นชัก